สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องนะคะ มาพบมาพอกันนะคะ กับสองผู้เฒ่าเว้าหลายนะคะพอดีนะคะคุณย่าไปอ่านเจอข้อรำนะคะข้อรำข้อรำหนึ่งนะคะอ่าจากคดีดังนะคะอืมย้อนเบิ่งนะคะ พี่น้องก็รู้สึกแบบอืมนะคะคล้ายๆกับนวนิยายนะคะ เรื่องเรื่องหนึ่งนะคะอ่านวนิยายนะคะ เรื่องคำพิพากษาพี่น้องคำพิพากษานะคะของชาติ กอบจิตตินะคะ หลายผู้หลายคนก็อาจสิเคยได้ได้อ่านแล้วนะคะได้ได้รู้จักแล้วนะคะ แต่ว่าหลายคนก็ยังบ่ทันได้รู้นะคะเพิ่นได้รับรางวัลซีไรต์นะคะในปี สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า นะคะสำหรับนิยายนวนิยายเรื่องคำพิพากษานะคะ ตอนนั้นนะคะซึ่งมีตัวละครฝักและก็สมทรงนะคะ ที่เป็นตัวละครเด็ดๆดัง ๆนะคะตอน ตัวละครนะคะกะ ประมาณว่าถือสังคมนะคะ มองมองในสิ่งที่บ่ดีที่จังไดล่ะที่เขาเจ้าบ่ได้เฮ็ดนะคะ มันเป็นความผิดที่เขาเจ้าบ่ได้ก่อนะคะ แต่ว่าสังคมตราหน้าว่าเขาเจ้านี่เฮ็ดผิดจารีตประเพณีบ่หรือว่าเฮ็ดบ่ถูกต้องนั่นล่ะ แต่ว่าความจริงแล้วก็คือเขาเจ้าบ่ได้เฮ็ดนะคะ เป็นความเป็นเขาเจ้าเอิ้นว่ามันเป็นคำเว้านะคะ เป็นเป็นคำเว้าที่แบบว่าสังคมนะคะฆ่าคนด้วยความเว้าสังคมฆ่าคนด้วยคำพูดนะคะเออเป็นคำเว้าคำเว้าหนึ่งกะแบบแบบนั้นกะก็ได้นะคะพี่น้องเออก็คือว่า บางครั้งนะคะ การที่เฮามองเห็นนะคะ หรือว่าการที่เฮาได้ยินมามันอาจจะบ่เป็นจริงนะคะ มันอาจจะบ่เป็นจริงเฮาสิไปตัดสินคนคนหนึ่งนะคะ หรือว่าอ่าผู้ใดนะคะที่มีความผิดโดยการที่เฮายังบ่ทันได้รู้อีหยังมากมายยังบ่ทันได้รู้ลึกซึ้งเนี่ยมันมันมันก็บ่ถูกต้องนะคะ เมื่อกะมองมามองย้อนถึงคดีของน้องชมพู่นะคะ เด็กหญิงอรวรรณวงศรีชานะคะที่การตายยังปริศนานะคะณเวลานี้นะคะยังบ่ได้มีการหยังล่ะยังบ่ได้มีอ่าคดีเนี่ยยังบ่ทันได้คลี่คลายนะคะ ยังบ่ฮู้นะคะว่าไผเป็นผู้ฆ่าน้องหรือว่าน้องตายเองบ่หรือจังใดจังซี่ก็ยังบ่ทันได้เด่นชัดนะคะ ทุกคนในสังคมนะคะที่อ่าเป็นจำเลยของสังคมก็มีหลายคนนะคะ มีหลายคนที่ถูกจับตาอ่าจ้องจับตามองนะคะ ตอนนี้ก็ อาจจะเป็นคุณแม่นะคะ หรือว่าสาวิตรีวงศ์ศรีชาและเป็นนาแต้นะคะน้องชายของคุณแม่น้องชมพู่นะคะ และก็อีกผู้หนึ่งนะคะ ซึ่งเป็นจำเลยของสังคมอันนี้เป็นผู้ถูกกล่าวหานะคะ ว่าเป็นผู้เป็นผู้ถูกกล่าวหาก็คือ คุณลุงพลนะคะ หรือว่านายชัยพลวิภานะคะ อันนี้พี่น้องก็รู้จักกันดีนะคะทั้งครอบครัวทั้งสองครอบครัวรู้สึกว่าเครียดนะคะ โดยเฉพาะแล้วนะคะป้าแตนนะคะ หรือว่าพี่สาวของ สาวิตรีนะคะ เป็นป้าของน้องชมพู่นั่นล่ะก็คอยติดล่างแหกับเข้าเจ้าไปนำนะคะอ่าในตอนในตอนนั้นนะคะณเวลานั้นนะคะหลายคนหลายคนนะคะติดตามข่าวนะคะตั้งแต่มือแรกนะคะจนฮอดเดี๋ยวนี้นะคะก็ยังติดตามข่าวอยู่บ่ได้ยามันเป็นคล้ายๆกับว่าเป็นซีรีส์นะคะเรื่องเรื่องนึงสำหรับบ้านกกอกนะคะบ้านกกอกเนี่ยเป็นหมู่บ้านที่ ปกติแล้วนะคะถ้าบ่มีเรื่องนี้นะคะอ่าในประเทศไทยนี่ก็บ่ค่อยสิมีไผฮู้นะคะอืมบ่ว่าแต่ในประเทศไทยล่ะในจังหวัดมุกดาหารหรือว่าจังหวัดใกล้เคียงนะคะก็สิบ่มีไผฮู้นะคะว่าบ้านกกอกตั้งอยู่บ่อนใดบ้านบ้านกกอกความเป็นเป็นไปเป็นมาเป็นจังใดนะคะก็บ่มีไผสนใจอ่าจนกระทั่งนะคะมีคดีของน้องชมพู่เกิดขึ้นนะคะก็เลยเฮ็ดให้ บ้านกกอกนะคะอ่าเป็นที่หยังล่ะเป็นตอนนี้นะคะณตอนนี้ก็เป็นที่รู้จักกันโด่งดังนะคะเป็นรู้จักกันทั่วโลกก็ว่าแม่นนะคะสำหรับบ้านกกอกเนาะและกาบัดที่นี่นะคะหลายคนนะคะหลายคน หลังจากที่คดีของน้องชมพู่นะคะหลังจากที่น้องชมพู่ตายไปได้เดือนหนึ่งหรือสองเดือนนี่ทุกคนในหมู่บ้านนะคะแม้แต่ญาติพี่น้องกันก็บ่กล้าเว้าอีหยังสู่กันฟังเด้ เออสิได้เรื่องอีหยังมีเรื่องอีหยังนะคะขนาดคนในครอบครัวนะคะกันยังระแวงซึ่งกันและกันนะคะ การแตกแยกแบ่งฝักแบ่งฝ่ายนะคะแบ่งเป็นสองกรรมสองฝ่ายก็มีการเกิดขึ้นนะคะและกาความบ่ไว้วางใจนะคะของสังคมและกาการทำมาหากินณเวลานั้นนะคะสิบ่มีผู้ใดนะคะออกไปทำมาหากินเพราะว่าหยังล่ะย่านนะคะย่านตำรวจย่านผู้นั้นว่าไปเฮ็ดอันนั้นเฮ็ดอันนี้เกี่ยวกับคดีของน้องนะคะเป็นที่หวาดระแวงจนว่าบ่เป็นอันทำมาหากินพี่น้องในช่วงนั้นนะคะก็เป็นวิกฤตมากมายนะคะ พี่น้องชาวบ้านกกอกนะคะตำบลกกตูมอำเภอ ดงหลวงนะคะจังหวัดมุกดาหารนะคะเป็นพี่น้องที่เป็นเกษตรกรนะคะอาชีพหลักเขาเจ้าก็คืออ่าทำนานะคะแล้วก็หาของป่านะคะมาขายแต่ว่าช่วงนั้นนะคะในระยะสองเดือนนี้บ่เป็นอันทำมาหากินพี่น้องกรีดยางก็บ่ได้ออกไปนะคะเพราะว่าทุกคนนะคะต้องมองซึ่งกันและกันว่าไปทำลายหลักฐานบ่ไปโน่นนี่นั่นอ่าบ่ไว้ใจซึ่งกันและกันนะคะและก็บัดที่นี้เวลาผ่านไปนะคะหลายเดือนผ่านมาหลังจากที่วิกฤตนะคะจากวิกฤตนะคะกลายเป็นโอกาสเนาะกลายเป็นโอกาสนะคะหลายคนหลายคนก็คือสิฮู้ดีนะคะหลังจากที่ลุงพลนะคะและกับป้าแตนนะคะหรือหลายคนนะคะถือ สังคมนะคะมองมองมองประมาณว่าคือจัง เป็นคนผิดจังสินะจากวิกฤตกลายเป็นโอกาสก็เลยจุดนี้นะคะกลายเป็นความสงสารนะคะเออจาก จากสังคมที่แบบว่า โลกออนไลน์ทุกมื้อนี้เนาะพี่น้องเนาะสามารถสื่อสารกันได้นะคะฮู้จักกันเบิดเลยไผเขาเจ้าสื่อออกมาได้นะคะเวลาเว้าออกมาออกมาทางทีวีหรือออกมาสัมภาษณ์หรือโน่นนั่นนี่นะคะเขาสิสื่อออกมาได้นะคะพี่น้องชาวบ้านเขาเจ้าก็ฮู้เด้ว่าไผถูกไผผิดนะคะแต่ว่าก็ในเรื่องคดีก็เป็นอีกเรื่องนึงนะคะเอ่อบัดที่นี่ต่อมานะคะพี่น้องจากนั้นนะคะลุงพลและก็ป้าแตนนะคะก็ได้รับการซอยช่วยเหลือนะคะจากแฟนคลับโน่นนั่นนี่ที่เขาเจ้าเห็นใจนะคะมีการมีงานเขามานะคะและก็ร่วมไปทั้งพี่น้องนะคะชาวบ้านกกอกบัดที่นี่ตลาดนัดนะคะบ้านลุงพลคึกคักนะคะและก็มีตลาดน้อยเฮ็ดให้พี่น้องนะคะชาวบ้านกกอกนี่มีรายได้นะคะเออมีรายได้เริ่มออกหาของป่านะคะเริ่มเก็บของป่าเริ่มเก็บมาขายเริ่มเอามาขายในตลาดน้อยหน้าบ้านลุงพลนะคะและก็ณเวลานี้นะคะพี่น้องผ่านไปผ่านมาพี่น้องบ่มีไผบ่ฮู้นะคะถึงบ้านกกอกเออทุกคนนะคะเขาเจ้าก็ฮู้กันนะคะถึงบ้านกกอกว่าเป็นจังไดมาตั้งแต่ว่าสิ่งร้ายๆนะคะสิ่งที่น่าเศร้าก็อยู่ในใจแต่ว่าสิบ่ลบเลือนดอกพี่น้องบ่มีไผลืมนะคะคดีของน้องแต่ว่ามันก็มีสิ่งใหม่ๆเข้ามานะคะมีรายได้เข้ามาก็เฮ็ดให้จุดนั้นนะคะมันค่อยๆจางหายไปแต่ว่าเรื่องคดีก็เป็นอีกเรื่องนึงนะคะ มาถึงจุดมาถึงจุดนี้นะคะลุงพลป้าแตนนะคะก็มีงานเข้ามามีคนมาติดต่องานนะคะอ่ามีผู้มาซอยมีแฟนคลับนะคะก็ซอยกันแล้วก็มีงานเดินแบบมีงานอ่าแสดงเอียงเป็นพรีเซนเตอร์สินค้านะคะมีการไปขึ้นเวทีนะคะร้องเพลงเป็นนักร้องนั่นเห็นบ่พี่น้องนะคะในจุดวิกฤตก็กลายเป็นโอกาสนะคะสำหรับลุงพลและป้าแตนนะคะเฮ็ดให้อยู่บ้านลุงพลนะคะตอนนี้ซึ่งกำลังฮือฮากันนะคะเป็นที่เป็นที่ยังล่ะเป็นที่เว้าเว้าต่อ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 กันก็คือสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะมีศาลเจ้าแม่โสระพีนะคะและก็มีปู่นาคานะคะที่ประดิษฐานอยู่ข้างๆบ้านลุงพลนะคะหลายคนหลายคนเด้พี่น้องนะคะโชคดีนะคะถูกหวยไปร่ำแก้บนกันนะคะเอออ่าพี่น้องอยู่ทางสหรัฐนะคะอยู่ต่างประเทศเพิ่นก็ได้หลายนะคะถือเป็นล้านอันห้าล้านนะคะและก็มีนะคะอ่าพี่น้อง พี่น้องคนไทยของเฮานี่ก็ถือคือกันนะคะและก็หลายผู้หลายคนนะคะแวะเวียนกันเข้ามาสักการะบูชานะคะขอนะคะเนื่องจากว่าหยังล่ะเขาเจ้าเอิ้นว่าเป็นสิ่งยึดเหนี่ยวทางด้านจิตใจนะคะสำหรับสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะอยู่ใน บ้านของข้างบ้านของลุงพลนะคะ เป็นปู่พญานาคและก็เป็น เจ้าแม่ตะเคียนนะคะ เดี๋ยวคลิปหน้านะคะ เดี๋ยวคุณย่าจะเอาประวัติบ้านกกอกนะคะ บ้านกกอกมาฝากพี่มาตอนน้องสิมาเว้าให้พี่น้องฟังว่าความเป็นไปเป็นมาของหมู่บ้านกกอกนะคะ เป็นจังใดนะคะอ่าและกาสิเอาสิทาสิสัมภาษณ์จาก ผู้หลักผู้ใหญ่นะคะทางบ้านกกอกนะคะผู้ผู้รู้นะคะประมาณว่าเพิ่นเป็นเฒ่าบ้านเฒ่าเมืองเฒ่าเว้าภาษาเฮานะคะสิให้เพิ่นนะคะได้มาเล่าให้พี่น้องฟังว่าประวัติของบางบ้านกกอกนะคะอ่าตำบลนั้นกกตูมนะคะอำเภอดงหลวงจังหวัดมุกดาหารนี่เป็นจังใดที่แน่ๆนะคะ จังหวัดมุกดาหารก็คือจังหวัดนครพนมเด้พี่น้องจังหวัดนครพนมนี่เป็นพื้นที่ที่ใหญ่นะคะ เป็นพื้นที่ที่กว้างกว้างมากเลยนะคะ ในบ้านว่าตอนนั้นน่าจะเป็นอำเภอนาแกนะคะน่าจะอยู่โซนอำเภอนาแก เดี๋ยวจังใดนะคะ คุณย่าจะไปสัมภาษณ์นะคะ ผู้เฒ่าผู้แก่นะคะ ที่เพิ่นเป็นผู้รู้นะคะ และก็สิเอามาเว้าให้พี่น้องฟังนะคะเนาะในคลิปต่อไปนะคะ คลิปนี้เอาสนิทสกอนนะคะน้ำจิ้มเล็กๆน้อยๆต่อไปนะคะ คุณย่าจะหาคลิปใหม่ๆนะคะคลิปดีๆ มาฝากพี่มาตอนน้องเนาะนะคะมื้อนี้อย่าลืมเด้อพี่น้องเด้อนะคะ ดูแลสุขภาพนะคะอืมอย่าลืมนะคะอ่าออกกำลังกายนะคะ กินข้าวให้ตรงเวลา และก็อย่าลืมที่สุดคือพักผ่อนให้เยอะๆนะคะ พักผ่อนให้ตรงเวลาเด้อและก็ที่สำคัญอย่าลืมนะคะเบิ่งคลิปของคุณย่าแล้วเบิ่งช่องผู้เฒ่าเว้าหลายแล้วอย่าลืมแชร์นะคะกดติดตามแล้วก็อย่าลืมแชร์อย่าลืมกดไลค์ให้ด้วยนะคะจะเป็นพระคุณอย่างสูงเฮ็ดให้ผู้เฒ่าผู้เฒ่าเฒ่าแหละมีกำลังแรงใจเฮ็ดคลิปต่อไปนะคะมื้อนี้เมื่อสกอนโชคดีมีความสุขนะคะ สวัสดีค่ะ